จะรีแรงค์แล้ว อีก สาม วันรีแรงค์อยู่ rank อะไรกันบ้างครับ บางคนก็อยู่ rank แดงนะครับ บางคนก็อยู่ Master บางคนก็อยู่ rank Grand เพราะฉะนั้นนะครับผมสำหรับใครอยู่ rank ไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ คอมเมนต์อวดกันหน่อยนะครับผมซีซั่นนี้ทุกคนอยู่ rank อะไรกันบ้าง เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็รีแรงค์แล้วนะครับผม ใครที่ยังไม่ขึ้นนะครับผมก็ขอให้ขึ้นให้ไวๆนะครับผมเพราะว่ามันจะรีแล้ว ส่วนใครนะครับผมถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับการดันแต้มหรือว่าขึ้นไม่ทันนะครับผมหรือว่าอยากดัน Grand ต้นซีซั่นสามารถที่จะทักสอบถามตำนานสายฟรีรับอัพ rank ได้ และนี่ก็คือชุดเพชฌฆาตทมิฬและยักษาพลังเพลิงนะครับผมที่มาในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ แปด กันยายนนี้ ซึ่งกิจกรรมนี้ทุกคนก็มาในรูปแบบของการสุ่มโทเค็นหรือว่าถ้าเกิดเราดวงดีเราอาจจะสุ่มได้ชุดเลยนะครับผม และผมก็ทำการสุ่มเป็นอันที่เรียบร้อยนะทุกคนก็ถือว่าไม่แพงนะทุกคนนี่ครับชุดแรกครับเพชฌฆาตทมิฬนะทุกคนมาในรูปแบบของ สองดี นะทุกคนเอาเรื่องเลยนะครับผมส่วนชุดที่สองนะครับผมยักษาพลังเพลิงนะทุกคนแค่ท่าเปิดตัวของชุดก็อลังการงานสร้างแล้วนะทุกคน ซึ่งไฮไลท์ของชุดนี้ทุกคนก็มีเปลวไฟล้อมรอบชุดนะครับผมและกิจกรรมนี้ทุกคนสามารถสุ่มได้แล้วนะครับผมวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ แปด กันยายนนี้ ส่วนใครอยู่แรงอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ